และในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับวิธีการหาแมวเหนียนเบอร์รี่นะครับโดยที่เราไม่ต้องเติมตังค์หรือไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับจริงอยู่ครับผมว่าในเกมนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีพวกซองอั่งเปาแมวในกิลด์นะครับหรือว่าเงินปันผลจากการเล่นกิจกรรมกิลด์เนี่ยมันก็ได้แมวมาบ้างแหละโดยฟรีๆนะแต่ว่ามันก็ยังมีอีกทางหนึ่งนะฮะที่บอกเลยว่าได้แมวโดยที่ไม่ได้ยากเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดจดหมายผมให้ดูนะครับผมว่านี่ฮะผมได้มา 1,400 แมวนะครับผม ได้มาจากการที่ผมเนี่ยไปทำไกด์นั่นเองนะครับผมแต่ฟังถึงตรงนี้เฮ้ยทำไกด์ต้องเป็นสตรีมเมอร์ต้องเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่านะครับจริงๆไม่ใช่นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนๆอย่างละเอียดเลยนะครับผมว่าทำอย่างไรคุณจะได้แมวฟรีๆไปใช้นั่นเองครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับผมเรามาเริ่มวิธีการที่เราจะได้รับเหรียญแมวโดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์กันดีกว่านะครับผมก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Discord นะครับของ Ragnarok Origin Global ก่อนเลยนะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับเข้ามาที่หมวดหมู่ Start ตรงนี้ก่อนนะครับและกด Emoticon ตรงนี้เลยนะครับกดปุ๊บขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นห้องต่างๆนั่นเองนะครับโอเควันนี้เนี่ยผมก็จะมีทั้งหมด 5 วิธีด้วยกันนะครับที่สามารถได้รับเหรียญแมวโดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินเติมเกมอะไรอย่างนี้เลยนะครับผมวิธีแรกนะครับจะเป็นวิธีการเสี่ยงดวงนะครับในทุกๆเดือนนะครับของเกม ROO Global เนี่ยครับมันจะมีห้องที่ชื่อว่าเหนียนเบอรี่รูมตรงนี้เห็นไหมที่เมาส์ผมชี้อยู่นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับทุกต้นเดือนนะให้เพื่อนๆนะครับเข้ามากดแค่คำว่า participate ครับแค่นี้เลยนะครับกดแค่นี้แล้วรอไปครึ่งเดือนครับถ้าเกิดคุณเป็นผู้โชคดีคุณก็จะได้แมวไปเลยนะครับทุกเดือนเลยนะครับผมอย่างอันเนี้ยก็คือจะได้คนละ100แมวนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ Advanced เนี่ยก็จะได้250แมวเราจะลงแบบ Advanced ได้ยังไงเนี่ยเราก็ต้องแชทใน Discord บ่อยๆให้เลเวลเราสูงขึ้นนะครับเพื่อที่เราจะลงในตัว Advanced ได้นั่นเองนะหลังจากผ่านไปครึ่งเดือนแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการประกาศแบบนี้เลยไอ้ตรงนี้ที่เห็นเป็นสีฟ้าๆม่วงๆเนี่ยก็คือคนที่ได้รับรางวัลเหรียญแมวฟรีๆทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ง่ายมากแล้วก็มีทุกเดือนจริงๆนะเดี๋ยวผมจะเปิดตัวปฏิทินให้ดูแล้วกันนะครับอย่างเดือนเนี้ยเดือน7นะครับก็มีวันที่3เห็นไหมเนียนเบอรี่รัฟเฟิลนะครับผม เดือนที่ผ่านมานะครับเดือนมิถุนายนเห็นไหมวันแรกเนียนเบอรี่รัฟเฟิลคือทุกต้นเดือนเนี่ยจะมีหมดเดือน พฤษภานะครับเนี่ยวันที่ 2 มี Nyanberry Raffle เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่าเฮ้ยในปฏิทินเดือนต่อๆไปเนี่ยเห็นเจ้าตัว Nyanberry Raffle เนี่ยแค่เข้ามานะครับที่หน้า Nyanberry Boom แล้วก็กด Participate แค่นี้รอลุ้นรับแมวไปได้เลยนะครับอันนี้คือวิธีที่1นะครับที่คุณมีโอกาสจะได้แมวฟรีๆนะครับวิธีที่2นะครับให้เราเลื่อนมาที่นี่ครับ Polling Family เห็นไหมครับมันจะมี Polling Family แล้วก็จะมีประมาณ 4 หัวข้อนะครับที่เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับอันแรกนะครับจะเป็นเรื่องของ mod นะครับการสมัครเข้าร่วมเป็น Moderator นะครับก็คือเป็นคนที่ต้องคอยตอบคำถามกับผู้เล่นใน Discord นะครับตรงนี้เนี่ยจะได้เดือนละ 4,000 ถึง 10,000 Nyanberry นะครับผมอันนี้เนี่ยก็แอบโหดนิดนึงนะครับถ้าใครที่มีเวลาว่างหรืออยากสมัครให้เข้ามาจิ้มตรงนี้ได้เลยนะปั๊บ แล้วก็กด Visit Site ได้เลยนะครับผม พอเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นเงื่อนไขต่างๆนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเราจะต้องคอยตอบ LINE คอยตอบ Discord อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้ต้องบอกว่าแอบโหดนิดนึงนะแต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากได้แมวเราก็เล่นเกมนี้อย่างจริงจังนะครับผมก็จะได้เดือนละ 4,000 ถึง 10,000 แมว นอกจากนี้เนี่ยก็จะได้เป็นพวกกรอบรูปนะครับได้เป็นพวกของที่ระลึกส่งไปให้นะครับผมพวกแบบแก้วน้ำ ที่รองเมาส์อะไรอย่างเงี้ยเป็นเสื้อลายโปริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการส่งมาให้อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ mod นะครับแล้วก็ มีโอกาสที่จะได้คุยกับทีม Developer นะครับส่วนตัวนะครับมากกว่าผู้เล่นทั่วๆไปนะครับเพื่อที่จะเอามาคอยตอบคำถามนะครับแก้ปัญหาให้กับผู้เล่นนั่นเองนะอันนี้คือวิธีที่2นะครับที่เพื่อนๆสามารถที่จะมาลงทะเบียนตรงนี้ได้นะครับอ่ะมาดูวิธีที่3เผื่อวิธีที่2เนี่ยโอ้ยไม่มีเวลาขนาดนั้นหรอกอะไรอย่างเงี้ยวิธีที่3นะครับอันนี้เนี่ยผม แนะนำว่าเหมาะกับคนที่เติมเงินเยอะระดับหนึ่งละกันนะครับวิธีนี้เนี่ยก็คือวิธีของการไปขอ stream นะครับเนื่องจากว่าตัวละครเราเนี่ยมีค่าพลังเยอะเป็น top ของอาชีพเป็น top ของเซิร์ฟนะครับถ้าคุณไปกรอกแบบฟอร์มนะครับผมกรอกแบบฟอร์มในนี้ ว่าตัวละครคุณเนี่ย เป็นยังไงอยู่เซิร์ฟไหนอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าคุณได้รับเลือกนะครับคุณก็จะสามารถได้ไป stream นะครับพอได้ไป stream แล้วเนี่ยก็จะได้เป็นพวกหมวก limited นะครับผมหมวก limited อย่างที่เพื่อนๆเคยเห็นกันนะครับผมก็จะเป็นหมวกตัวนี้ เลื่อนให้ดูปั๊บ หมวกตัวนี้นะครับผมก็จะได้รับตัวนี้ไปแล้วก็ได้เป็นพวกตั๋วซูเปอร์เพชรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้พวกเขาเรียกว่าอะไรนะได้พวกโค้ดเอาไปแจกเพื่อนๆนั่นเองนะอันนี้อาจจะไม่ใช่วิธีได้รับแมวแต่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างแล้วกันนะที่เป็นแบบว่าของแบบของ limited นะครับผมอ่ะโอเคไปต่อกันที่วิธีที่4นะครับวิธีที่4นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของ Creator Application นะครับตัวนี้นะครับผม ก็เป็นตัวที่ผมทำนี่แหละนะครับเป็นตัวที่ผมทำก็คือเราเนี่ยไปลงทะเบียนนะครับเพื่อที่เราจะทำคอนเทนต์นะครับผมนี่จิ้มมาเลยครับเราก็จะสามารถสมัครต่างๆได้นั่นเองนะครับผมว่าเฮ้ยเราอยากทำคอนเทนต์แบบไหนนั่นเองนะครับยกตัวอย่างอย่างของผมที่เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นไปตอนต้นคลิปว่าเฮ้ยทำไมผมได้ 1,400 แมวเนี่ยนี่ครับผมมาทำไกด์นะครับเขียนอันนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสตรีมเมอร์หรืออะไรนะครับถ้าคุณเนี่ยมีความสามารถนะครับในการเขียนหรือว่ามีข้อมูลของเกมที่มากพอเนี่ยคุณก็สามารถที่จะมาเขียนตรงนี้ได้เลยนะครับอย่างผมเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องเฟืองแดงนะครับอธิบายไว้ว่าเฮ้ยวิธีการได้รับหรือระบบเฟืองแดงเนี่ยเป็นยังไงนะฮะเห็นชื่อผมไหมนี่ นี่ครับนี่คือชื่อผมนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงที่ผมทำมาไว้เนี่ยก็จะเป็นของ Alchemist นี่เห็นไหมอันเนี้ยคือผมก็มาเขียนบทความเอาไว้ลงทะเบียนเอาไว้นะครับเขาก็เลยให้รางวัลมาแต่ว่าบทความเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้แบบว่าเอ้ยเขียนอะไรยังไงก็ได้นะคือเราก็ต้องเขียนให้ถูกใจของทีมงานด้วยนะครับเราถึงจะได้เนาะเนี่ยอันนี้ก็เป็นบทความเกี่ยวกับอาชีพ Alchemist ที่ผมเขียนเอาไว้นะอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมได้แมวตอนต้นคลิปนั่นเองนะครับผม ทุกคนทำได้หมดไม่จำเป็นจะต้องเป็นสตรีมเมอร์ YouTube หรืออะไรนะครับใครที่มีความรู้เกี่ยวกับ Ragnarok Origin สามารถส่งสมัครไปได้เลยนะครับแล้วก็ลองเขียนไปได้เลยนะครับเอาล่ะมาถึงวิธีสุดท้ายนะครับวิธีนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะอาจจะไม่จำเป็นต้องมีเวลามากขนาดนั้นไม่จำเป็นต้องเขียนไกด์หรือไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มีค่าพลังเยอะเพื่อที่เราจะไป live stream อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมมองว่าเหมาะกับผู้เล่นที่เล่นอยู่ประจำนะครับผมแล้วก็ไม่ยากนะครับวิธีนี้นะครับผมก็คือวิธีที่เราจะไปแก้เรื่องของคำแปลให้ตัวเกมนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับถ้าเราเข้ามาในหน้า Scribe ตรงนี้แล้วนะครับผมให้เราจิ้ม emoticon ตรงนี้พอจิ้มปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวดูข้างบนหัวผมเลยนะครับจะมีห้องโผล่ขึ้นมาปั๊บ นี่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเห็นไหมมาแล้ว Scribe Guild เข้ามาตรงนี้ปั๊บนะฮะ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีนะครับผมเป็นการรับสมัครนะครับผมรับสมัครต่างๆเดี๋ยวผมลองกดเป็นไทย questionnaire ตรงนี้แล้วกันนะครับนี่มันก็จะเด้งมานะครับผมแล้วก็ให้เรากรอกพวก UID เซิร์ฟที่เราเล่นบัญชี Discord อะไรต่างๆนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆที่เราอยากจะเสนอเลยนะครับว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันแปลผิดนะตรงเนี้ยเทียบกับภาษาอังกฤษแล้วแบบแปลไม่ได้เรื่องเลยแบบแปลแล้วแบบห่วยแตกมากเราก็ลองแปลให้เกมดูนะครับผมมาดูตัวอย่างก็ได้ครับใน Discord เนี่ยก็เคยมีคนที่ส่งไปแล้วนะครับนี่อย่างอันนี้ครับผมเป็น thank you for support Thai translation นะครับผม อย่างคนแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าอนุญาตให้ใช้แชทได้เมื่อชมการต่อสู้นะครับผมก็ให้เปลี่ยนเป็นอนุญาตให้ใช้แชทได้เมื่อชมการต่อสู้แก้จากตอเต่าเป็นทอทหารนะครับผมแค่นี้เลยนะครับเขาก็ได้รับแมวไปฟรีๆแล้วอ่ะคือถ้าเกิดว่าเจอคำแบบแปลกๆหรือว่าอะไรที่แบบเราอ่านไม่เข้าใจหรือว่าตัวหนังสือผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถบอกได้เลยนะครับอย่างข้อ2เนี่ยเขาบอกว่าข้อ2ใหญ่ไม่รู้จะเลือกอะไรขอเลือกอันนี้แล้วกันรีบพิมพ์จนเกินไปบางข้อความไม่ครบตัวอย่างใน patch note พิมพ์มาเนื้อหาใหม่เนื้อใหม่คืออะไร อ๋อพิมพ์มาเนื้อใหม่เหมือนกับตกคำว่าเนื้อหาใหม่ไปตกคำว่าหาไปนะครับอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยคุณก็ได้แมวแล้วนะ นี่คือคนที่ได้รับแมวได้รับรางวัลไปนะครับผม อย่างอันเนี้ยเวลาที่เราแบบว่า จะถอดรูนใช่ไหม มันดันขึ้นว่ารอบถัดไปเขาบอกว่าให้แก้เป็นถอดออกดีกว่าไหมนะครับอย่างเช่นเวลาเราเล่น ภาษาไทยใช่ไหมแล้วเราจะแบบถอดรูนเนี่ย ตอนแรกมันจะขึ้นว่ารอบถัดไปนี่เขาก็แก้ละเป็นถอดออกเห็นปะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าข้อ4นะครับในขณะที่เปลี่ยน job ต้องให้ซีกิลที่ลงทีมนั้นออกจากทีมก่อนนะครับอันนี้คือคำแปลในเกมนะแล้วเขาแก้ให้เป็นในขณะที่เปลี่ยน job ต้องถอด Stone Tablet ที่ติดตั้งอยู่ออกก่อน อย่างเงี้ย คือมันมีปัญหาไงเวลาแบบคนจะเปลี่ยนอาชีพแล้วแบบอะไรคือซีกิลอะไรคือต้องออกจากทีมก่อนเขางงกันเยอะนะครับคนนี้เนี่ยเขาก็เลยแบบว่า แก้มาให้นะครับแปลมาให้แบบว่าดีๆเพื่อที่เกมจะได้เอาไปใช้งานนั่นเองนะครับแค่นี้นะครับคุณก็จะได้รับเหรียญแมวไปแล้วนั่นเองนะครับผม โอเคเนาะอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมด 5 วิธีนะครับที่เราจะได้ของต่างๆจาก Discord นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายกิจกรรมมากนะครับใน Discord เนี่ยเพื่อนๆก็ลองเข้ามาเล่นดูหรือว่าเข้ามาติดตามใน Discord ดูเพราะว่าต้องบอกตรงๆครับผมว่า Ragnarok Origin Global เนี่ย Community หลักของเขาเนี่ยไม่ใช่ Facebook หรืออะไรแต่ว่าเป็น Discord ครับ Discord เนี่ยจะเป็นแหล่งรวมทั้งข้อมูลหรือว่าอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับก็ลองเข้ามาติดตามดูแล้วกันนะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมข้อ 1 คุณไปลงทะเบียนนะครับเหนียนเบอร์รี่ทุกเดือนนะครับคุณมีโอกาสได้แมวข้อ 2 ถ้าคุณมีเวลาว่างเยอะนะครับอยู่บ้านทำงานไม่ได้ทำอะไรมากก็สมัครเป็น mod ดูคุณก็จะได้รับแมวนะครับหรือถ้าเกิดคุณเป็นสุลต่านที่มีค่าพลังเยอะๆหรือว่าเป็นคนที่เป็น top ของแต่ละอาชีพเนี่ยคุณก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนเพื่อไป stream นะครับลุ้นแมวด้วยหรือว่าอาจจะเป็นพวกหมวกด้วยนะครับแล้วก็4ครับผมก็จะเป็นเรื่องของการที่เราไปทำไกด์แบบที่ผมทำนะครับแบบเขียนบทความนะครับว่าเฮ้ยไอตัวนี้อาชีพนี้เป็นอย่างนี้นะหรือว่าเลเวล80แล้วควรจะทำอย่างนี้ระบบนี้เป็นยังไงนะครับอันนี้ก็แบบที่4และแบบที่5ก็คือแก้คำผิดต่างๆในเกมนะอย่างเล็กๆน้อยๆอย่างตัวอย่างที่เขาขึ้นมาตรงนี้เขาก็ได้รางวัลกันแล้วนะครับผมก็จะได้รับแมวกันไปทั้งหมดเลยนะครับจะบอกว่าฟรีก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็เหมือนการทำงานนะเนาะแต่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ ถ้าเราแบบเล่นเกมอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ต้องเสียตังค์ไงเรามาทำพวกนี้เราก็ได้แมวมานิดๆหน่อยๆมาเก็บสะสมแล้วก็เติบโตตัวละครเราได้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่ามาแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรม Discord ละกันนะครับถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นยังไงหรือว่าเฮ้ยอยากที่จะลองเข้ามาแบบทำอะไรต่างๆใน Discord ดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองเข้ามาดูได้นะครับผมเพราะว่าใน Discord เนี่ยกิจกรรมเยอะมากตอนแรกๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันจนแบบว่ามีคนมาบอกเรื่อยๆนะครับผมก็เริ่มทำนั่นเองนะฮะโอเคฮะก็คลิปนี้ถือว่า เท่านี้ละกันถือว่ามาแจ้งข่าวสารละกันนะครับผมถ้าใครชอบหรือว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ